เหมือนยืนอยู่ตรงหน้า แต่เป็นอากาศสำหรับเธอ Yeah. ฉันมักจะเป็นคนแรกที่เธอมองข้ามเสมอ และจะเป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น อยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่เคยสำคัญ หัวใจฉันเหมือนโปร่งใสในสายตาเธอ ฉันรักเธอมาก แต่เธอรักใครก็ไม่ใช่ฉัน สุดท้ายฉันก็เป็นแค่เงาที่เธอเพิ่งเห็นตอนจะเดินจากไป You saw me too late. ฉันอยู่ตอนที่เธอร้องไห้ ฉันอยู่ตอนที่เธอปวดใจแทบล้มฉันอยู่ในทุก moment ที่เธออ่อนล้าแต่เธอไม่เคยหันมาเห็นฉันเลยสักหน ฉันทุ่มเททุกอย่างจนบางครั้งฉันลืมว่าฉันก็มีหัวใจ แต่สิ่งที่เธอทำทำให้ฉันรู้ว่าความพยายามของฉันมันไม่เคยเข้าไปถึงเธอเลยเหมือนฉันวิ่งตามแสงที่จับไม่ได้ เหมือนรักใครสักคนที่ไม่เคยคิดจะหันกลับมาตามฉัน
You look at everyone,
But never at me first.
ฉันอยู่ไกลแต่มันอยู่ไกลที่สุด
ฉันมักจะเป็นคนรอบที่เธอมองข้ามเสมอ และจะเป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น อยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่เคยสำคัญ หัวใจฉันเหมือนโปร่งใสในสายตาเธอ ฉันรักเธอมาก แต่เธอรักใครก็ไม่ใช่ฉัน สุดท้ายฉันก็เป็นแค่เงาที่เธอเพิ่งเห็นตอนจะเดินจากไป You saw me only when love was gone. You saw me
Ay.
Only when love was gone.
You saw me.
Ay, yo. คนที่เธอรัก เธอให้เขาทุกอย่างแต่คนที่รักเธอที่สุดกลับไม่ได้อะไรเลย ฉันคือคนที่เธอใช้ระบาย แต่ไม่เคยเป็นคนที่เธออยากรักษา คือคนที่เธอคุยด้วยตอนเหงา แต่ไม่ใช่คนที่เธอเลือกในวันที่ต้องการใครจริงๆ ฉันเคยหวังว่าเธอจะเห็นฉันบ้าง แต่หวังไปหวังมา ฉันก็รู้ว่าเธอเห็นทุกคนยกเว้นฉันคนเดียว
และพอวันที่เธอเริ่มมองเห็น มันกลับเป็นวันที่ฉันไม่มีแรงจะยืนรอแล้ว I was never your choice, just your comfort. อยู่ใกล้แค่ไหน แต่ไม่เคยอยู่ในใจเธอ
แต่ไม่เคยอยู่ในใจ
ฉันมักจะเป็นคนรอบที่เธอมองข้ามเสมอ และจะเป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น อยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่เคยสำคัญ หัวใจฉันเหมือนโปร่งใสในสายตาเธอ ฉันรักเธอมาก แต่เธอรักใครก็ไม่ใช่ฉัน สุดท้ายฉันก็เป็นแค่เงาที่เธอเพิ่งเห็นตอนจะเดินจากไป You saw me only when love was gone.
You saw me
Yeah. Only when love was gone.
You saw me.
Yeah.